สวัสดีครับผม Paddy ในรายการ Thai Talk with Paddy. A couple of months ago, I went to ask Thai women what they look for in a guy, and I justified making a video like that by saying that I needed some dating advice from women themselves, given my recent dry patch in the dating scene in 2020. But today, we're going to do the complete opposite, and I'm going to go ask Thai men what they look for in a woman. For what reason, you ask? Absolutely none. But I'm going to do it anyway. ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลย วันนี้มีคำถามเกี่ยวกับสเปคสาวในฝันของผู้ชายไทยว่าชอบแบบไหนครับ ขอถามหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ได้
ชอบหมดนะฮะ
<laughs> มีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วครับ
มีแล้ว
มีลูกหนึ่งคนแล้วครับ
อ๋อมีลูกแล้ว
มีแล้ว
ไม่ต้องบอกแฟนด้วยนะ
บอกแล้ว อันนี้คือสเปค อันนี้คือสเปคเฉย
ใช่คือสเปคเฉยๆคำถามแรกนะครับ
ครับผมได้
ต้องสูงกว่าหรือน้อยกว่า
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นว่าต้องสูงกว่าหรือน้อยกว่าจริงๆผมชอบผู้หญิงตัวเล็กมากกว่า
อ๋อเหรอ
ต่ำกว่าดีกว่า
ติกี่เซนติเมตรครับ
ประมาณสัก 5-6 เซนติเมตร
ยังไงก็ได้สูงกว่าก็ได้เท่ากันก็ได้อะ
อ่ะ
150 160โอเค
150 150ก็ได้170
นะครับ ได้หมด <laughs> สูงไป
ได้ได้ได้180หรือเปล่า ที่สองนะครับ
ได้ฮะ
ก็ชอบหุ่นแบบไหนครับ
จริงๆยังไงก็ได้อะมันอยู่ที่ว่าณตอนนั้นเราเจอเขาแล้วเราชอบเขาถึงเขาจะอ้วนแต่ถ้าเราชอบเขายังไงเราก็ชอบ
อืม อืม
ถึงสมมติว่าตอนนี้เขาผอมแล้วอีกหน่อยเขาอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแต่ถ้าเรารักไปแล้วเราก็ ยังไงก็ต้อง ยังไงก็ชอบอะครับมันไม่มีเปลี่ยนแปลง
อืม ทัศนคติดีมากครับ
ชอบเวลามองผู้หญิงชอบมองผู้หญิงที่ขาชอบผู้หญิงขาเล็ก
เน้นหุ่นดี firm แบบว่าดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับหุ่น
มันชอบ ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้
ใช่หุ่น firm ออกกำลังกายแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยจะแบบไม่ชอบผู้หญิงย้วยๆเท่าไหร่
ๆตอนอยู่ไทยอ่ะเป็นคนชอบผู้หญิงสีขาวมากเลย ผิวสีขาวมาก แต่พอมาอยู่ออสเจอ Asian ผิวแทนแบบบางทีก็ก็เซ็กซี่อ่ะ
เริ่มชอบใช่ไหม
ก็เริ่มชอบนะฮะ
ก็ทั่วไปอ่ะอ้วนก็ได้ไม่รู้ something special
อายุเท่าไรดีครับ ไม่เกินกี่ปีครับ อายุเท่าไรตอนนี้ครับ
ตอนนี้ผมอายุ28ครับผม อายุก็ไม่เกี่ยงนะแต่ขอให้ไม่ห่างกันบวกลบไม่เกิน3ปี
ชอบผู้หญิงอายุเยอะครับ
อายุเยอะเหรอ
ใช่ครับชอบผู้หญิงอายุเยอะ
ทำไมเหรอ
ก็ไม่ต้องสอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
มีประสบการณ์เยอะ
มีประสบการณ์เยอะแล้วก็ถ้าเป็นเด็กก็คือแบบว่าพูดน้อยๆเงียบ
ๆน่าสนใจมากดามอายุเท่าไหร่ครับ
ๆตอนนี้ผม38ครับ
38
แก่กว่าน้อยกว่าไม่เกิน 4-5 ปีแล้วกันประมาณนั้น
4-5ปี
ไม่มากกว่า
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุ28ครับ
28ก็อายุไม่เอามากกว่าใช่ไหม
ก็ ไม่มากกว่า
ชอบสาวอาชีพอะไรครับ
อาชีพเหรอ
ถ้าต้องเลือกอาชีพเดียวครับ
ถ้าต้องเลือกอาชีพเดียวใช่ไหมครับค้าขายดีกว่า
ค้าขาย
ผมชอบคนค้าขายถ้าสมมติคุณล้มจากการค้าขายตรงนี้คุณสามารถไปสตาร์ทอัพที่อื่นได้แต่ไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นไม่ดีนะอาชีพอื่น ก็ดีแต่ผมว่าชอบคนค้าขายมากกว่าเพราะที่บ้านผมก็ค้าขาย
ออกขายอะไรครับ
ที่บ้านผมก็มีธุรกิจโฮสเทล
อ๋อ
แล้วก็ทำสบู่สมุนไพรเองขายที่ประเทศไทยที่เชียงใหม่
อ๋อ really เป็นคนเชียงใหม่เหรอครับ
ใช่ เป็นคนเชียงใหม่ครับ
อ๋อผมเคยอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
จริงเหรอครับ
แอร์โฮสเตสเลย
เออแอร์โฮสเตสเหรอ
เออเออไอ
อ๋อทำไมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ชอบอะไรเกี่ยวกับแอร์โฮสเตส
อยากเด็ดดอกฟ้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
คุณครูถ้าเป็นคุณครูได้ก็ดีจะได้สอนเราไงครับ
ชอบคนไทยหรือฝรั่งหรือเอเชียมากกว่าครับ
คนไทยแน่นอนครับ
คนไทยแน่นอน
คนไทย100% ชอบคนไทยมากกว่าหนึ่งเรารู้วัฒนธรรมรู้ประเพณี
ทำไมครับ อืม
<coughs> เราสามารถเข้าหาเขาได้เขาสามารถเข้าหาเราได้
อืม
ไม่ต้องปรับตัว
อืม
มากเท่าไหร่
ชอบเอเชียแต่ว่า ฝรั่งก็บางคนนะ ฝรั่งที่แบบไม่ตัวใหญ่มากอะผู้หญิง
อ๋อ
อะไรก็ได้ที่เป็นเอเชีย Japan คนไทยแต่ชอบเอเชียครับ
ก็เหมือนผู้ชายไทยทั่วไปมั้งญี่ปุ่นเกาหลี
สมมุติว่ามีชาวต่างชาติที่พูดภาษาไทยได้ก็ได้ไหม
ถ้า มันต้องอยู่ที่ว่า เขาจะเข้ากับเราได้ไหมถ้าพูดได้ไม่ได้ไม่สำคัญครับถึงเขาจะพูดไม่ได้เราก็สามารถ
อืม
ใช้ภาษาอังกฤษ
ถ้าเป็นต่างชาติคือแบบบางทีก็เขาก็ไม่เข้าใจเรา
อ่า
เราอาจจะเข้าใจเขาแต่เขาไม่เข้าใจเรา
เออต้องนับถือศาสนาเหมือนกับคุณไหมครับ
เออไม่เลยครับ
ไม่
จริงๆผมก็นับถือพุทธแต่ก็ เหมือนไม่ได้นับถือจริงๆหรอกนะ
อ๋อเหรอแบบ
ก็
สบายสบายเหรอ
สบายสบาย
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น
ผมจริงๆผมนับถือศาสนาพุทธแต่ว่าผมก็เปิดกว้าง
อ่า
เหมือนถ้าลูกจะโตมาจะเปลี่ยนเป็นนับถือคริสต์ผมก็โอเคไม่หมาย
อ๋อ
ศาสนาอะไรก็ได้ครับ เพราะว่า
อืม
เหมือนที่เขาบอกกันทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
อ่า
ถึงคุณจะเป็น ศาสนาที่ คนไม่นิยม
อืม
ไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นคนไม่ดีผมนับถือศาสนาพุทธนะแต่ทุกวันนี้ผมก็เข้าวัดบ้างไม่เข้าวัดไม่เข้าบ้างแต่ไม่ใช่ว่าผมไม่นับถือนะมันไม่เกี่ยว
อ่า สุดท้ายนะครับ คำถามที่สำคัญที่สุดนะครับก็ชอบนิสัยแบบไหนครับ
ผมชอบคน friendly กระตือรือร้นหน่อย alert
ต้องฉลาดหรือเปล่า
ไม่จำเป็นไม่ต้องฉลาดแต่แค่
ไม่ต้องฉลาด
ใช่ไม่ต้องฉลาดมากครับแต่ก็ไม่ได้โง่อะไรประมาณนั้น
ไม่ชอบแบบว่าดี100%มันน่าเบื่อ
อ๋อน่าเบื่อใช่ไหมไม่เอา
<laughs> ใช่
perfect เรียบร้อยใช่ไหม
ไม่เอา
มีเหตุผลเวลาคุยไม่อ้อนแต่แบบไม่ได้งองแงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเป็นคนที่แบบชิวๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
แบบ
ไม่เครียดเท่าไหร่
อาจจะมี ไม่เครียดแต่ก็มีมุมของตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
ขอคนธรรมดาก็พอแล้วไม่ต้องทำอะไรเวอร์วัง
อืม ชิลมากนะชิลมาก
ใช่
เหมือนคนเชียงใหม่ทุกคนเลย
ประมาณนั้นครับเนี่ยที่มาด้วยก็คนเชียงใหม่หมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ชิลหมดเลยใช่ไหม
ใช่ชิลหมด
สบายสบายโอเคขอบคุณมากที่มาสัมภาษณ์วันนี้ครับสวัสดีครับ
ได้ครับผมไม่มีปัญหา สวัสดีครับผม
If you made it all this way, thank you for watching to the end, and I really hope you did enjoy it. At the moment, I'm getting really, really close to 100K subscribers. I'm not usually someone to beg or plead for subscribers, but if you really did genuinely enjoy the video, it would mean the world for me if you did subscribe. Anyway, until next time, I'll see you guys very soon. สวัสดีครับ.